จะปิ้งย่างหรือชาบู หรือตัดสินใจไม่ได้ก็จัดทั้งสองอย่างที่นี่ได้เลยนะคะ ที่คุมะชาบูนะตรงใกล้ๆกับบขสแม่กลองนะคะ
อยู่
ข้างๆกับคาเฟ่อเมซอนเลย จะมีราคา 239 บาท จะเลือกน้ำซุปได้ 1 อย่างหรือ 1 ซุป 1 ย่างนะคะ หากเพิ่มน้ำซุปอีก 1 อย่างจะบวกอีก 40 บาทนะคะ ส่วน 299 บาทนั้นจะ 1 ซุป 1 ย่างหรือ 3 น้ำซุปได้นะคะ แล้วก็จะมีพรีเมียมไม่อั้นอีก
เนื้อ
99 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ เครื่องดื่ม refill 39 บาท น้ำเปล่า 15 บาทนะคะ วันนี้เราจัดไป 2 ซุปนะคะ คือซุปทงคัตสึแล้วก็ซุปคูมะเนาะเราจะมีอีก 3 ซุปก็คือซุปน้ำใส ซุปต้มยำ ซุปหม่าล่า ส่วนด้านหน้าจะมีของทานเล่น เช่นซูชิ หรือว่าขนมแล้วก็ไอติมต่างๆนะคะ แล้วก็พวกผักและเครื่องดื่มที่นี่มีมุมให้ล้างมือก่อนทานด้วยนะ
ค่ะ
เรามาเริ่มจากของทานเล่นกันก่อนเลย พวกไส้กรอกเกี๊ยวซ่าแล้วไก่ทอดนะคะ
ก็
รสชาติก็โอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นซูชิเองก็ตาม แล้วก็เกี๊ยวซ่าก็มาตรฐานนะ ทีนี้พนักงานก็จะยกของต่างๆที่เราสั่ง จะมีรายการอาหารให้เราติ๊กๆ แล้วส่งให้พนักงานเสิร์ฟนะคะ ที่เราสั่งมากันเป็นตั้งๆ เป็นคอนโดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มจิ้มจุ่มเริ่มรับประทานอาหารกันได้เลย
เวลาในการทานคือ
2 ชั่วโมงนะคะ ส่วนใครเอารถมาสามารถนำใบเสร็จรับเงินนะคะสำหรับการจอดรถได้ 2 ชั่วโมง รสชาติของซุปเองหรือว่าน้ำจิ้มเองโอเคมากเลย ถึงเวลาทานของหวานก็ตักกันมาหลายหลากเลยนะคะ ไอติมเพียบข้าวต้มมัดจิ๋วด้วยนะ
มี
<laughs> รสชาติก็มาตรฐานนะคะ น่ารักจุ๋มจิ๋มประทับใจก็คือพนักงานมาจัดการจานไปเรียบร้อยเร็วมากๆ สะอาดนะคะ ที่นี่น่านั่งบรรยากาศโอเคเลยราคาเอื้อมถึง ใครแวะมาแม่กลองสมุทรสงคราม อยากมาทานคูมาชาบูก็จัดนะ วันนี้สวัสดีค่ะ